Fud Fid Fo Fi
สวัสดีค่ะ สนุกกันสุดๆ ต่อไปนะคะกับ Fud Fid Fo Fi ที่นี่ Funarium สุขุมวิท ยี่สิบหก ค่ะ ซึ่งเขาก็จะมีด้วยกันหลากหลายโซนเลยนะคะ แล้วโซนนี้เนี่ยจะเป็นโซนเด็กโต สามารถที่จะปีนป่ายกระโดด แล้วก็ทรงตัวกันได้เต็มที่เลยค่ะ เห็นเด็กๆเขาเล่นกันอย่างเมามันสนุกสนานกันแบบนี้นะคะ นึกถึงคำว่า spree คำว่า spree นี้จะเป็นช่วงสั้นๆเนี่ยนะคะ ที่สนุกสนานสุดเหวี่ยงสุดๆไปเลยละค่ะ ช่วงเวลาที่เมามันสุดๆค่ะ การหาความสุขอย่างเมามัน Kids feel a spree when they come to the playground เด็กๆรู้สึกสนุกสุดเหวี่ยงไปเลยนะคะ เมื่อพวกเขาเนี่ยมาที่สนามเด็กเล่นค่ะ คำว่า spree เรามักจะเห็นบ่อยๆ แล้วก็ได้ยินบ่อยๆนะคะ ใช้กับคำว่า shopping shopping spree ซึ่งก็จะหมายถึงการตะลุยช้อปปิ้งอย่างสุดเหวี่ยงหรือว่า spending spree ซึ่งก็จะหมายถึงการใช้เงินแบบเมามันนะคะ มาดูตัวอย่างเป็นประโยคค่ะ Jane enjoys a shopping spree with her friends. Jane นี่ชอบมาก ๆ เลยนะคะ ที่จะไปตะลุยซื้อของช้อปปิ้งกันกับเพื่อน ๆ เขาค่ะ ทิ้งท้ายรายการนะคะ ด้วยเกล็ดความรู้อาเซียนค่ะ มาดูการละเล่นกันต่อนะคะ เป็นการละเล่นพื้นบ้านของเด็กๆ ชาวกัมพูชากัน นั่นนั่นก็คือบายคมบายคม หรือว่าในภาษาอังกฤษก็คือ Mancala Mancala ซึ่งจะขุดหลุมเท่าๆกันนะคะ ทั้งหมด สิบ หลุมด้วยกัน แล้วก็จะมีหลุมที่เรียกกันว่ากระบาลเมืองค่ะ เล่นโดยใช้ลูกหินเนี่ยหรือว่าลูกมะยมก็ได้นะจำนวนทั้งหมด สี่สิบสอง ลูก ซึ่งก็จะแบ่งผู้เล่นเป็น สอง ฝ่ายนะคะ โดยฝ่ายที่เริ่มก็จะเริ่มหยอดหลุมละ หนึ่ง ลูกไปเรื่อยๆ ถ้าหมดหลุมใดก็ต้องเอาลูกในหลุมถัดไปเนี่ยมาเดินต่อค่ะ ถ้าเดินจนหมดลูกจะใส่แล้วนะคะ แต่ว่าหลุมถัดไปเนี่ยนะคะ ยังเป็นหลุมเปล่า เขาก็จะเอาลูกกันนะคะ ในหลุมถัดจากหลุมเปล่านั้นเนี่ยมาเก็บไว้ในฝ่ายตัวเองนะคะ ถ้าเดินไปเจอกับหลุมถัดไปสองหลุมว่าง อีกฝ่ายก็จะเล่นต่อค่ะเล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะ จนไม่มีลูกให้เล่นอีกแล้วล่ะค่ะ ซึ่งฝ่ายที่ได้ลูกเยอะที่สุดเป็นฝ่ายชนะ โดยการละเล่นนี้นะคะ จะฝึกการคิดอ่าแล้วก็จะมีการคำนวณเข้าไปด้วยนะคะ จะคล้ายกันกับการละเล่นหมากหลุม หรือว่าหมากขุมของไทยแล้วค่ะ วันนี้หมดเวลาของรายการ Fud Fid Fo Fi เพียงเท่านี้นะคะ พบกันได้ทางช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี และ Modern ไนน์ ที วี วันนี้สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย
Fud Fid Fo Fi.